ใครที่ดูช่วงโอลิมปิกเกมเนี่ยน่าจะจำนักจักรยานไทยครับที่ชื่อว่าเฟรมธนาคารชัยสมบัติได้เป็นอย่างดีนะครับจากคอนเทนต์มากมายในหมู่บ้านนักกีฬาที่เขาเอาลงช่อง TikTok ของตัวเองครับเฟรมธนาคารเนี่ยโดนแซวกันว่าเป็น content creator ที่ปั่นจักรยานได้นิดหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามครับในวาระพิเศษที่อลิอันซ์อยุธยาเนี่ยให้โอกาสผมคุยกับเฟรมผมก็เลยอยากจะเจาะลึกเขาเรื่องการปั่นจักรยานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเฟรมเนี่ยคือนักจักรยานไทยคนแรกครับในรอบ 48 ปี ที่ได้เข้าแข่งขันในประเภทถนนชายในโอลิมปิกนะครับซึ่งเมื่อได้โควต้าแล้วเนี่ยเฟรมกับสตาฟโค้ชครับก็ต้องวางกลยุทธ์กันครับว่าจะลงแข่งด้วยเป้าหมายอะไรดีนะครับซึ่งเฟรมเนี่ยเล่าให้ผมฟังครับเขาบอกว่าระดับของวงการจักรยานไทยเนี่ยไปเทียบกับพวกเบลเยียมอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอิตาลีพวกนี้ไม่ได้นะครับถ้าเปรียบกับฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนทีมชาติไทยเจอกับบราซิลนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อหวังเหรียญยากเนี่ยตัวเฟรมเนี่ยก็เลยมี choice 2ทางเลือกครับในโอลิมปิกเกมคราวนี้ครับ choice แรกครับก็คือการเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆอาศัยคนอื่นช่วยกันบังลมกันไป save แรงเอาไว้ครับโอกาสขี่จบก็จะมีมากกว่านะครับหรือว่า choice ที่2นะครับก็คือทำการฉีกหนีหรือว่า breakaway ครับหนีพวกก๊วนตัวเต็งหรือว่ากลุ่ม peloton ไปก่อนนะครับตั้งแต่แรกเลยซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็มี